บทสาธยายเรื่อง ผัสสายตนะสูตรที่ 2 การละผัสสายตนะ เพื่อความไม่เกิดขึ้นอีก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 86 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาผัสสายตนะสูตรที่ 2 เป็นพระสูตรที่ 10 และเป็นพระสูตรสุดท้ายแห่งมิคชาลวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าผัสสายตนะ หมายถึง แดนเกิดแห่งผัสสะ ซึ่งก็คืออายตนะภายในหกนั่นเอง พระสูตรนี้เป็นการต่อยอดจากพระสูตรก่อน และได้แสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือไม่เพียงแต่ทรงให้กำลังใจ แต่ยังทรงชี้ให้เห็นถึงอานุภาพที่แท้จริงของสัมมาทิฏฐิขั้นพื้นฐานว่า มันสามารถส่งผลไปจนถึงการดับภพชาติในอนาคตได้ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปิดเผยว่า การเห็นอนัตตาในปัจจุบันขณะนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงเข็มทิศนำทาง แต่ยังเป็นการปฏิบัติเพื่อละผัสสายตนะ เพื่อเป้าหมายคือความไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตโดยตรง ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสหลักการเช่นเดียวกับพระสูตรก่อน คือ ภิกษุใดไม่รู้แจ้งในความเกิดดับ คุณโทษ และทางออกของผัสสายตนะหก เธอย่อมไกลจากธรรมวินัยนี้ ภิกษุรูปเดิมก็ได้กราบทูลด้วยความสิ้นหวังว่า ตนเป็นผู้ฉิบหายแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงตั้งคำถาม เพื่อนำทางปัญญาว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เธอพิจารณาเห็นจักษุว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนี้หรือ ภิกษุนั้นกราบทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสรับรองด้วยพระดำรัสที่ทรงพลังยิ่งขึ้นว่า ดีละภิกษุ ในข้อนี้ การที่เธอพิจารณาเห็นจักษุว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้ว ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ด้วยอาการอย่างนี้ ผัสสายตนะที่หนึ่งนี้ จักเป็นอันเธอละได้แล้ว เพื่อมิให้ผัสสายตนะนั้นเกิดขึ้นอีกต่อไป หลักการนี้พระองค์ได้ทรงแสดงให้ครอบคลุมอายตนะที่เหลือทั้งหมด หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. จากคำปฏิเสธ สู่การยอมรับพลังแห่งสัมมาทิฏฐิ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด ในพระสูตรก่อน ภิกษุปฏิเสธว่า หามิได้ คือตนไม่เห็นว่าจักษุเป็นเราเป็นของเรา แต่ในพระสูตรนี้ ภิกษุยอมรับว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า คือตนเห็นว่าจักษุไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางปัญญา คือไม่ได้หยุดอยู่แค่การไม่เห็นผิด แต่ก้าวไปสู่การเห็นถูกอย่างชัดเจน และการเห็นถูกนี่เอง คือตัวสัมมาทิฏฐิที่เป็นองค์มรรคเป็นตัวปฏิบัติการเพื่อการละโดยตรง 2. ละได้เพื่อมิให้เกิดขึ้นอีกต่อไป พระดำรัสที่ว่า ปหีนังภวิสติ อายติง อปุณณภวายะ แปลว่าจักเป็นอันเธอละได้แล้ว เพื่อความไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต คือประโยคที่สำคัญที่สุดในพระสูตรนี้ มันคือการเชื่อมโยงการปฏิบัติในปัจจุบัน เข้ากับผลลัพธ์ในอนาคตอย่างเป็นเหตุเป็นผล การเห็นอนัตตาในปัจจุบันว่า ตาไม่ใช่เรา คือเหตุ การละซึ่งตัณหา อุปาทานที่อยากจะมีตาในภพชาติต่อไป คือผล เมื่อไม่มีตัณหาอันเป็นเชื้อให้เกิดอีก อปุณณภวายะ คือความไม่เกิดขึ้นของตาในภพใหม่ ก็ย่อมเป็นผลที่ตามมา การเจริญอนัตตานุปัสสนาจึงไม่ใช่ เพียงแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการตัดกรรม ตัดภพ ตัดชาติที่ต้นตอเลยทีเดียว 3. การละผัสสายตนะคือ การละแดนเกิดแห่งทุกข์ทำไมพระองค์จึงทรงเน้นย้ำที่ผัสสายตนะ เพราะผัสสายตนะคือ แดนเกิดแห่งผัสสะ และผัสสะก็คือ ประตูด่านแรกที่โลกภายนอกจะไหลทะลักเข้ามาปรุงแต่งจิตใจของเรา ให้เกิดเวทนา ตัณหา อุปาทานต่อไป ดังนั้น การละผัสสายตนะด้วยการเห็นอนัตตาจึงเปรียบเสมือนการปิดประตูเมืองเสีย เมื่อประตูคือความยึดมั่นในอายตนะถูกปิดลง ข้าศึกคือกิเลสจากภายนอกก็ย่อมไม่สามารถเข้ามาสร้างความทุกข์วุ่นวายในจิตใจได้อีก นี่คือสันติสุขและความปลอดภัยอันเกิดจากปัญญา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร